ฮัลโหลครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับพี่ ไอเรื่องเนี้ยครับ
ครับสอบถามมาเลยครับ
มันจะไม่เป็นไรใช่ไหมพี่
ไม่เป็นไรครับ
แล้วเขาโทรมาหลายรอบแล้ว
โทรมาก็บล็อกอย่างเดียวครับ
อ๋อเขาสามารถเราเขาทำอะไรเราได้มั้งครับ
ทำอะไรไม่ได้ครับ แค่โทรอย่างเดียวแหละ โทรขู่พูดอย่างนั้นอย่างนี้แหละ
อ๋อครับ
ใช่ครับไม่กลัวมันทำอะไรไม่ได้หรอกครับ โดนกี่วันแล้วครับ
น่าจะอาทิตย์แล้วครับ เพิ่งโทรมาเนี่ยครับ
อืม
ตอนแรกผมไปดูในคลิปพี่ไงใน YouTube อะครับ
อ๋อ
ว่าถ้าจะบิดก็บิดได้เลย
ใช่บิดได้เลยครับ
ครับ
ถ้าเราคืนมันไปรอบนี้เนี่ย
แล้ว
เราจะกู้มันไม่ได้แล้วมันเสียเครดิตไปแล้ว
อ๋อครับ
แต่มันก็จะไม่ตามแต่ว่าเราบิดไปเลย บิดไปแล้วก็ บล็อกมันอย่างเดียวครับถ้ามันโทรมามันทำอะไรเราไม่ได้ครับ
อ๋อครับ
พวกนี้มันก็จะไปตาม หลอกคนอื่น ไปเรื่อยๆอะคนไหนเชื่อก็โอนไปอีกก็เสียอีก
อ๋อครับ
ใช่ครับ
แต่มันทำอะไรเราไม่ได้ใช่ไหมพี่
ทำอะไรไม่ได้เลยครับ <coughs> น่าจะแค่โทร ตามเบอร์ที่เราผูกเอาไว้นะครับ ถ้าเราใส่เบอร์มั่วไปมันก็โทรเบอร์มั่วมันก็ โทรไปก็ไม่รับใช่ไหมล่ะ
อ๋อครับ
ถ้าเราใส่เบอร์มั่วมันก็โทรไม่ติด
ครับ
ใช่ครับ
แต่ก็บล็อกได้เลยใช่ไหมพี่ถ้ามันโทรมาเรื่อย
ใช่บล็อกได้เลยโหลดแอป Whoscall มานะครับ
ๆครับผมโหลดมาอยู่พี่
เราจะได้รู้ว่ามันเป็น อะไรนะ
ผมโหลดมาอยู่มันขึ้นว่าอะไรสแปมอะไรเนี่ย
ใช่ใช่มันจะขึ้นบอกเลยว่าเป็นพวกมิจฉาชีพโทรมา
อ๋อครับ
เราก็บล็อกไปเลย เอาไป
มันจะเอาเลข บัตรประชาชนเราไปทำอะไรได้ไหมครับ
อะไรนะ มันก็ ผมก็โดนเหมือนกันนะแต่ว่าไม่เห็นมันเอาไปทำอะไร ไม่โดนนะ
อ๋อครับ
มันก็เหมือนเอาไว้ประจานเรานะครับ ก็เหมือนว่า
แต่มันทำอะไรเราไม่ได้
ใช่มันทำอะไรเราไม่ได้
อ๋อครับ
ผมก็โดนไปตั้งแต่ผมทำคลิปนั่นแหละที่ผมทำคลิปลงให้ดูอะ หลายเดือนแล้ว
อ๋อครับมันจะตามไปกี่วันพี่
มันน่าจะตามไม่ถึงเดือนหรอกผมว่านะแอปเนี้ย
ไม่ถึงเดือนแล้วพี่
อืม แต่ว่ามันพูดดีแอปนี้นะไม่เหมือนแอปไอ้เงินกู้ฟ้าผ่ามันโทรมาด่าแหลกเลย อันนั้นน่ะ พวกแอปสินเชื่อมงคล ไอแอปอันนี้มันยังพูดดีอยู่แบบพูดแบบว่าให้เราโอนเงินให้มันพูดดีอยู่
อ๋อครับ
ใช่ ให้เราอยากคืนมันนะคืนไปแล้วก็ ไปกู้อีกไม่ได้แล้วมันไม่ให้แล้ว มันว่าเราเสียเครดิตมันแล้ว
ครับพี่คอมครับ
อ๋อ โอเคครับสวัสดีครับ
ครับครับผมครับ